ครับสวัสดีครับ ชาวนาไทยทุกทิศทั่วไทย <coughs> ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็ถึงกระบวนการสุดท้ายแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของแปลงป้าตุ้ยบ้านกุดเวียนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่ทำแปลงสาธิตของร้านไทยเจริญพาณิชย์ตั้งแต่เจียเมนแตนแช่เมล็ดข้าว แล้วก็คุมเลนด้วยกองหลัง แล้วก็หว่านปุ๋ยตราดาวอวกาศ แล้วก็ทำการฉีดฮอร์โมนด้วยกัน3รอบด้วยกัน ก็คือแตกรากแตกกอนะด้วยโปรไฟล์สตรองโกรแล้วก็ซิกโก้เคสตรองโกรแล้วก็สุดท้ายตูเรสตรองโกรนะครับ วันนี้ก็ทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมล็ดข้าวแล้วก็น้ำหนักข้าวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูเมล็ดข้าวกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือแปลงสาธิต นะทำทุกขั้นตอนของร้านไทยเจริญพาณิชย์เลยนะครับ ก็ตั้งแต่ แช่เมล็ดข้าวด้วย เจียเมนเตนคุมเลนด้วยกองหลัง ใส่ปุ๋ยรอบสองรอบจากดาวอวกาศนะครับสูตร 888 แล้วก็สูตร 640 เร่งตั้งท้องนะครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมน ทางใบนะครับ ก็มีตั้งแต่เจียเมนเตนสตรองโกรซิกโกเคสตรองโกรแล้วก็ตูเรสตรองโกร นะครับ นี่ครับนี่คือผลงานออกมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าช่วงน้ำหนักนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ นี่ครับ คือเมล็ดข้าว เราดูเมล็ดข้าวเลยนะครับ สังเกตข้าวเม็ดจะเต่งใสนะครับ นี่ นะครับตูเรสตรองโกรนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งน้ำหนักทำให้เมล็ดเต่งรวงข้าวสวยรวงข้าวใหญ่เมล็ดข้าวใสด้วยตูเรสตรองโกร สังเกตเม็ดจะใสนะครับ เม็ดจะใสแล้วก็เม็ดจะเต่งนะครับ นี่ครับ ก็คือจากแปลงปลูกโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ งามหลายครับ งามหลายครับ เกี่ยววันนี้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ แปลงที่นาทั้งหมด15 ไร่ นี่ครับ รถเกี่ยวก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับกำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่นะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะรู้กันนะครับ วันนี้ว่า ฉีด ปุ๋ยและฮอร์โมนทางใบนะครับ คุมหญ้าฆ่าหญ้า ในนาข้าวของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ เกี่ยวแล้วนะครับ แปลงสาธิตปุ๋ยตราดาวอวกาศ แล้วก็ฟิกโตเคสตรองโกรตูเร่สตรองโกรนะครับ ครับป้าตุ้ยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับก็วันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวนะครับ เป็น ขั้นตอนสุดท้ายของการทำนาฤดูกาลนาปรังปีนี้นะครับป้าตุ้ยนะ
จ้า
ครับผมวันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวแล้วนะป้าตุ้ยนะดูแล้วเป็นไงบ้างป้าตุ้ยครับ
ดูแล้วก็ดีจ้า
ครับลักษณะต้นลักษณะเม็ดเป็นไงบ้างครับ
ต้นดีแข็งแรงไม่ล้มง่าย
ไม่ล้มง่ายเนาะ
จ้า
เมล็ดเป็นไงบ้างเม็ดแต่งดีบอ
เมล็ดไม่มีเม็ดลีบจ้า
ไม่มีเม็ดลีบเลยเนาะ
มีตรงทุกเม็ด
ตรงทุกเม็ดเนาะ
จ้าตรงทุกเม็ด
ครับผมครับอันนี้ก็เป็นป้าตุ้ยนะครับเจ้าของแปลงสาธิตของร้านไทยเจริญพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็น คุมแช่เมล็ดข้าวด้วยเจียเมนเตนคุมเลนด้วยกองหลักแล้วก็ใส่ปุ๋ยตราดาวอวกาศแล้วก็ฉีดฮอร์โมนซิโก้เคสตรองโกรกับตูเร่สตรองโกร ป้าตุ้ยดูแล้วเป็นไงบ้างผลผลิตคาดว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีจ้า
15 ไร่เห็นเกี่ยวไปแล้วประมาณ7 ไร่ได้จักตันเกี่ยวไปแล้ว หมด
ไปก่อนแล้ว9 ตันจ้า
9 ตันเนาะประมาณ7 ไร่7 ไร่ครึ่งได้9 ตันตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ7 ไร่ครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่ตันป้าตุ้ยดูแล้วนี่7 ไร่หลังนี่จะถึง10 ตันไหมนะ ถึงบอลุ้นไหมมีลุ้นไหม
ขอลุ้นจ้า
มีลุ้นอยู่เนาะ
จ้าลุ้นจ้า
ครับครับอันนี้ก็เป็นป้าตุ้ยนะครับเจ้าของแปลงนานะครับว่าวันเก็บเกี่ยวกันเดี๋ยวเย็นนี้เสร็จก็คงจะรู้เรื่องแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับการทดลองแปลงสาธิตของร้านไทยเจริญพาณิชย์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของประจำฤดูกาลนาปี นาปรังนะครับปี 64/65 ครับขอบคุณครับป้าตุ้ยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับนี่ครับเนี่ยรถกำลังเกี่ยวอยู่เลยนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเสร็จแปลงนี้นะตอนสุดท้ายพอเกี่ยวเสร็จเดี๋ยวจะถามป้าตุ้ยนะครับว่าทั้งหมด15 ไร่เนี่ยจะได้กี่ตันกันนะครับครับสำหรับ ภารกิจฤดูกาลนาปรังกข49 ปีนี้นะครับของร้านไทยเจริญพาณิชย์ก็เสร็จสิ้นภารกิจไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ได้ผลผลิตเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ